ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่โฉนดนส4จนะครับคุดแดง2ใบนะครับ ตั้งอยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับตำบล เขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีโฉนด2ใบนะครับ เป็นโฉนด2ใบ ใบที่1นะครับ เนื้อที่ 16 ไร่ 2 งานนะครับ 30 ตารางวา และใบที่2 เนื้อที่ 4 ไร่นะครับ 4 ไร่ 4 ไร่เต็ม นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ คือแปลง นี้เลยนะครับ เนี่ยที่มอง เห็นตอนนี้ปลูก ต้นอะไรไว้สักอย่างนะครับ น่าจะไว้ทำปุ๋ย นะครับ เป็นที่สวนนะครับ อยู่ห่างโรงเรียนประมาณสัก 40-50 เมตร นะครับ ห่างโรงเรียน 50 เมตร เท่านั้น โฉนดจะระบุทาง2ด้านนะครับ ระบุทางสาธารณะ2ด้าน ด้านนี้จะระบุไปถึง ทิวต้นยูคานะครับ ที่ต้นยูคาสูงตรงนั้น แล้วด้านนี้ก็ ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับ เข้าไปด้านในแล้วก็ อันนี้คือทางออกนะครับ หลักเขตตั้งแต่ หัวมุมกอไผ่นะครับ แล้วก็ยาวมาหาบัตรตรงนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณสัก70 เมตรนะครับ แล้วก็ ออกจากมุมแปลงออกไปถนนคอนกรีตนะครับ จากตรงนี้ไป ถนนคอนกรีตนะครับ ประมาณสัก150 เมตรนะครับ ประมาณ150 เมตร ก็ออกถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้านนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้วนะครับ รวมแล้วอยู่ที่20 ไร่ 2 งานนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่โคกสวยเลย 20 ไร่ 2 งานนะครับ แปลงรูปแปลงจะอยู่ ตรง ระหว่างก้ำกึ่งหน้าโรงเรียนพอดีนะครับ โรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงนะครับ จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม นะครับ เป็นที่เนินอย่างนี้เลย แล้วก็ ปลูกดอกไม้นะครับ ปลูกดอกไม้ เขาเรียกต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไว้สำหรับ เห็นเขาบอกว่าเอาไว้ทำปุ๋ย นะครับ เอาไว้ทำปุ๋ย นะครับ ตรงนี้ แล้วที่เป็นสวนยูคาด้านหน้านะครับ ก็ใช่ทั้งหมดเลย นะครับ เป็นสวนยูคาที่มองเห็น นะครับ เพราะว่ารูปโฉนด จะค่อนข้างยาวๆหน่อยนะครับ รูปโฉนดจะยาวๆหน่อย แปลงนี้นะครับที่บัตรเดินอยู่ตอนนี้นะครับ เนื้อที่ 16 ไร่ นะครับ แปลงนี้ 16 ไร่ แล้วก็ แปลง4ไร่นะครับ แปลง4ไร่ก็คือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้4ไร่จะติดกันนะครับ จะติดกัน เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาเดิน ไปชมก่อนนะครับ ตั้งอยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับตำบล เขาไม้แก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับเนื้อที่ทั้งหมด รวมแล้ว20ไร่2งาน ที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างถนน 304 นะครับถนน 304 โรงเรียนสายมิตร นะครับมหาลัยการอาชีพนะครับ จะห่างอยู่แค่ 8 กิโลเท่านั้นเองนะครับห่างที่ทำการอำเภอกบินทร์บุรี โรงพักกบินทร์บุรีศาลกบินทร์บุรีนะครับตลาดขุนวิชัย นะครับจะห่างอยู่แค่8 กิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ ห่างถนนคอนกรีตนะครับ เพียงแค่100 กว่าเมตร แล้วก็ ลงจากถนนหลวงนะครับลงมานะครับ วิ่งตามถนนลาดยางเข้ามา ถึงโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ ประมาณสัก500 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับที่มองเห็นหลังคานี่คือโรงเรียน นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชม นะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะมีการปลูก ดอกไม้ เนี่ยนะครับต้นไม้เนี่ยครับเอาไว้ทำปุ๋ย อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ที่เป็นต้นยูคา ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป นะครับเดี๋ยวจะให้ชมรูปโฉนด นะครับชมรูปโฉนด นี่นะครับที่มองเห็นเนี่ยก็ใช่ทั้งหมดนะครับ ใช่ทั้งหมดเลย ก็จะยาวๆไปนะครับ เป็นที่โคกสูงสวยเลยนะครับ ไฟฟ้านะครับก็น่าจะต่อมาประมาณสัก100 กว่าเมตร นะครับสำหรับคนที่ต้องการ จะ เอาจัดสรร ทำที่แบ่งขายก็ยังได้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับคือแปลง4 ไร่ นะครับแปลง4 ไร่ก็คือแปลงนี้เลย เป็นสวนยูคาเนี่ยนะครับ แปลง4 ไร่คือแปลงนี้ นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพา เดินไปชม นะครับก่อนที่จะพาเดินไปชม รูปแปลงนะครับโฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือ นะครับรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึง นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลย นะครับ บัตรถ่ายที่แรกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ บัตรมายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายย้อนกลับมานะครับแล้วบัตรก็พาเดินมาตรงนี้ นะครับเดินมาเนี่ยนะครับแล้วก็ มาถึงมุมแปลง สี่ไร่แปลงสี่ไร่ก็คือแปลงนี้นะครับจะประกบอย่างนี้ นะครับ โฉนดจะระบุทางสองด้านนะครับด้านนี้ก็จะ ระบุทางนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะ เนี่ยนะครับโฉนด2ใบรวมกันนะครับจะเป็นแบบนี้เลย นะครับจะเป็นแบบนี้รวมแล้ว20ไร่2งาน นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมพื้นที่ต่อ นะครับ โดยรวมก็ปลูกต้นไม้ เนี่ยนะครับดอกเหลืองๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นปุ๋ยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ ยูคานะครับเป็นแปลงยูคาแปลงนี้ นะครับ แปลงยูคาแปลงนี้แล้วก็แปลง4ไร่ก็คือแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรเดินย้อนกลับมานิดนึงนะครับก็จะพาเดิน ริมแปลง4ไร่ไปนะครับเพราะว่าด้านหลังมันรกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลง4ไร่ด้านนอกเลยนะครับด้านหน้าโรงเรียนนะครับ นี่นะครับบัตรเดินมานะครับก็ริมนอก แปลง4ไร่นะครับเดินมาริมนอกเลยนะครับเมื่อกี้บัตรเดินอยู่ ในระหว่างกลางนะครับระหว่างแปลง4ไร่กับแปลง16ไร่ นะครับ ขอบเขตแปลง4ไร่นะครับก็ตั้งแต่หัวมุม ตรงนู้นนะครับแล้วก็ ไปติดกับแปลง16ไร่นะครับแล้วก็ตรงไปนู่นเลย ไปสุดถึงป่ายูคาสูงๆนะครับ นี่นะครับ แปลง4ไร่ก็จะมา นี่นะครับแล้วก็ตรงไปนู่นเลย ที่มองเห็น นะครับอันนี้คือโรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงนะครับ ที่ดินเราจะห่างโรงเรียนอยู่ประมาณสักร้อยกว่าเมตรเท่านั้น นะครับ นี่นะครับแปลง4ไร่ก็จะ เป็นป่ายูคานะครับ ติดกับสวน ไม้เมื่อกี้นะครับแล้วก็จะ ตรงไปนู่นเลยนะครับไปชนกับแปลงนู้น นะครับ รวมแล้วได้20ไร่2งาน นะครับ20ไร่2งาน ที่มองเห็นก็เป็น โรงเรียนนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้าน แต่เราเข้าหัวมุมตรงนั้นนะครับวิ่งเข้ามาลงมาหาหัวมุมแปลง นะครับประมาณสัก100 กว่าเมตร นะครับ ที่มองเห็นก็เป็นถนนลาดยางวิ่งเข้ามาสะดวกเลย นะครับวิ่งมาแล้วก็วิ่งเลาะ ทิวโรงเรียนมาแล้วก็มาเลี้ยวลงตามถนนดินเดิม นะครับแค่สัก100 กว่าเมตร นี่นะครับทั้งหมดเลยที่มองเห็น เป็นสวนดอกไม้ด้านในนะครับแล้วก็เนี่ย นะครับ20ไร่2งาน แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่น ค่อนข้างจะรกนะครับ ตรงนี้ คุณท่านใดนะครับ ที่มองหาที่นะครับ เนื้อที่20 ไร่ ตรงนี้ราคา ถือว่าไม่แพงนะครับ เป็นที่สวนอยู่หน้าโรงเรียน นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ ไร่ละ 160,000นะครับ20 ไร่ก็3 ล้าน นิดๆนะครับ ส่วนราคาก็มาต่อรอง ส่วนราคาก็ต้องมาต่อรองกับเจ้าของ มาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ สนใจนะครับวางมัดจำนะครับ สนใจวางมัดจำ หรือว่า ต้องการวางมัดจำยื่นสอบเขต นะครับ ก็ทาง เราก็ยินดีนะครับ ส่วนราคาจะต่อรองเนี่ยก็ ยังต่อรองกันได้นะครับลดหย่อนได้อีก นะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งไว้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะห่าง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแค่135 กิโลเท่านั้น นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต135 กิโล นี่นะครับแปลง4 ไร่นะครับ ที่มันติดกับแปลง16 ไร่ก็คือนี่เลย ยาวๆไปนู่นนะครับ คือรูปแปลงจะสี่เหลี่ยม นะครับ นี่นะครับหลักเขตหลักแดนก็มาถึงตรงนี้ นะครับ แปลง4 ไร่นะครับ แล้วก็จะหยักไปนิดนึงนะครับหยักไปแล้วก็ตรงไปนู่นอีกนะครับ ก็คือ คุณท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็ลอง โทรมานะครับ หรือโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์061นะครับ321 5668นะครับ061นะครับ321 5668นะครับ ก็บัตรก็ยินดีจะพาคุณ ทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มารับชมพื้นที่จริง นะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรง พอแปลง4 ไร่นะครับ มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัดออกไปแค่นี้ นะครับ ตัดออกไปแค่นี้แล้วก็ ไปหักออกนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ ชมให้จบ นะครับ จะได้เข้าใจ รูปแปลงนะครับ ตอนนี้ นะครับ จะได้เข้าใจรูปแปลง ตอนนี้นะครับ บัตรอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ บัตรอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวบัตรจะเดินไป ตามริมนี้นะครับ ตามริมแปลงนี้นะครับ แล้วก็จะพาเดินออกมาตามมุมแปลงนะครับ ที่ต้องการจะขาย นะครับ จะได้เข้าใจนะครับ นี่นะครับบัตรจะเดินไปริมนี้เลย นะครับแปลงที่จะขายคือฝั่งนี้นะครับด้านขวามือ นะครับบัตรจะเดินไปแปลงของเพื่อนนะครับ แปลงที่จะขายก็คือด้านนี้คือเป็นสวนยูคา นะครับทั้งหมดเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะแบ่งขาย นะครับแบ่งขายแบ่งจัดสรร ทำเป็นล็อกก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ดินโซนนี้ราคาจะสูงกว่านี้ แต่ตรงนี้นะครับทาง คนพี่เจ้าของนะครับพี่น้อง ทั้งหมด7คน นะครับต้องการที่จะขายแบ่งกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับท่านด้านหลังโฉนด นะครับด้านหลังโฉนดนะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตให้ดู นะครับให้ชมนะครับ นี่นะครับด้านหลัง พี่น้องทั้งหมด7คนนะครับ ต้องการที่จะขายเอาเงินไปแบ่งกัน นะครับ ต้องการที่จะขายเอาเงินแบ่งกันนะครับพี่น้อง7คน นะครับก็เลยต้องการที่จะขาย นะครับต้องการที่จะขายเอาเงินแบ่งกัน ราคาไร่ละ160,000นะครับยังต่อรองกันได้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต135 กิโลนะครับแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิ127 กิโลเท่านั้น หาดบางแสนชลบุรี145 กิโลนะครับเนี่ยนะครับคือด้าน ขวามือของบัตร นะครับ หาดบางแสนชลบุรีนะครับ145 กิโลเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรา นะครับฉะเชิงเทราที่จะ ระยะทาง 98 กิโลเท่านั้นเอง นะครับโฉนดคุดแดงนส.4 จอนะครับ วันนี้นะครับบัตร เดินมาไกลมากเลยนะครับ นี่นะครับพอมาถึงตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ที่เราก็จะยาวไปนู่นนะครับแล้วก็จะมาอยากออกไปตรงนี้ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะแบ่งขาย นะครับจุดเด่นๆเลยก็คือแบ่งขายได้นะครับแบ่ง นะครับแล้วก็อัพราคาแบ่งขายได้ นะครับ ตรงนี้จะห่างถนนลาดยางอยู่ประมาณสัก50 เมตรนะครับ ห่างถนนลาดยาง50 เมตรแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ได้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับแต่เป็น คือเป็นทางที่เราใช้เที่ยวกันเองนะครับตรงนี้ นะครับถ้าเราจะลงทางนี้เราก็ จะเที่ยวทางนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับลงจากถนนลาดยางลงมา สัก50 เมตรนะครับ ถ้าเราจะปรับถมตกแต่งเราก็สามารถลงมาจาก ตรงนี้ได้นะครับมานะครับเข้าออกได้2ทาง นี่นะครับหลักเขตหลักแดนก็มาถึงตรงนี้เลย นี่นะครับมาถึงตรงนี้ นี่นะครับแล้วจากตรงนี้ก็ เนี่ยนะครับ แปลงที่เป็นสวนยูคาทั้งหมดเลย เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ที่บัตรเดินมานะครับ ตามรูปโฉนด นี่นะครับ ตามรูปโฉนดแบบนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบ กิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมปรารถนา นี่นะครับก็คือโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรง ถนนลาดยางก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้เองนะครับ แล้วที่ต้องการจะขายก็นี่นะครับ คือแปลงนี้เลย แต่โฉนดจะระบุทางสาธารณะด้านทิศเหนือกับทิศตะวันออก นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ระบุทางนะครับ แต่ตรงนี้เป็น ทางที่เราใช้เที่ยวกันเองเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ ต้องการแบ่งขาย จัดสรรทำเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ หลายๆท่านก็ ลองแวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ โทรเบอร์ 061 นะครับ 321 5668 นะครับ 061 321 5668 นะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน 20 ไร่ 2 งานนะครับ อยู่บ้านคลองเจ้าแรงนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านคลองเจ้าแรงตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ